คือการกักโศกนะครับที่จะดีนะครับ คือใบต้องแก่ดำตันนะครับ ใบแก่ดำตัน ยอดเริ่มชันกระดกครับน้องแป๊ะ
อย่างเงี้ยนะ
ใบแก่ดำตันนะยอดเริ่มชันกระดกนะ
สังเกตดี
เป็นระยะที่เราจะต้องกักน้ำนะครับ ใบต้องดำนะครับ ใบต้องดำนะใบต้องดำ ถ้าใบไม่แก่ดำจริงๆอ่ะแป๊ะเห็นไหมลูกถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายเห็นไหมลูกเนี่ย
เห็นอยู่ครับ
ใบต้องแก่ดำตันนะเราถึงจะทำการกักโศกได้ บางคนนะครับ ใบยังไม่แก่เข้มดีนะครับน้องแป๊ะอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม มันยังไม่แก่เข้มดีอย่างเงี้ยไม่แก่เข้มดีอ่ะ มันจะทำให้การกักโศกไม่ได้ผลนะครับ อย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเห็นไหมอย่างเงี้ยเนี่ยจะเห็นชัดเลย คือเหมือนจะแก่
นี่
แต่ไม่แก่เห็นไหมฮะแล้วไปกักน้ำตอนนี้โอกาสได้ดอกจะน้อยนะครับ
นี่นะครับ
ยังไงใบต้องแก่ดำตันนะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ยังกักไม่ได้นะครับน้องแปะเห็นไหมลูก
อันนี้ยังกักไม่ได้นะครับ
อย่างนี้ยังกักไม่ได้นะครับ เหมือนจะดำนะครับแต่กักไม่ได้ ใบต้องแก่ดำตันยอดชันกระดกแบบนี้นะเนี่ยถึงจะกักโศกได้ ถึงจะกักโศกได้ ใบต้องเข้มฮะ
อืม